คนอื่นที่แบบ
ด้วยนะครับ
เคยได้เราก็แบบชื่นชม
ในช่วงเช้าเราก็ได้มีการประชุม
แต่ว่าไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้เป็นคนมารับเอง
ในการจัดงานเพื่อเตรียมงาน
รู้สึกภาคภูมิใจครับภาคภูมิใจกับตัวเราเองภาคภูมิใจกับ
จัดงานวันแม่ ให้สมพระเกียรติพระองค์ท่าน
ครอบครัวครับและที่สำคัญคืออยากจะขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทาง Workpoint ด้วยครับที่
และก็ สมอย่างยิ่งก็คือพระคุณของแม่ ทุกท่านเลย นะครับมะลิวันแม่ครับ
ให้โอกาสพวกเรา
ครับ
เป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก
สองคนนะครับที่ อาจจะมองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราเผลอทำไปหรือเปล่า
ความผูกพัน ที่เราลูกทุกคน
แล้วก็เห็นว่าคงจะเป็นลูกกตัญญูได้
จะนำไปกราบคุณแม่
<laughs> ขอบพระคุณมากๆครับดีใจมากๆครับ
ตอนนี้ทางสภาอนุเคราะห์ได้ผลิตไม่ว่าจะเป็นพานพุ่ม
ดีใจคือเราเป็นครอบครัวที่จะสร้างรอยยิ้มให้กันและกันในครอบครัวเสมอคือทริคของผมไม่ได้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายแต่แค่ใช้ชีวิตในแต่ละวันแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับคุณแม่ให้ได้มากที่สุดในแต่ละวันครับผมให้มีความสุขมากที่สุด
หรือพระแก้วมรกต นะครับ พระพิฆเนศ พระปางนาคปก และก็เชิงเทียน นะครับแล้วก็เป็น ช่อติดหน้าอก
ครับก็สำหรับแบงค์จริงๆทริคการดูแลคุณแม่ก็
ท่านสามารถที่จะ
ให้กำลังใจครับ
เช่าบูชาหรือซื้อ
เพราะว่าคุณแม่เอง
ช่อมะลิวันแม่ไปกราบคุณแม่
เป็นคน strong มากๆอยู่แล้วเป็นผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเหล็กอยู่แล้ว
หรือท่านใดที่คุณแม่ท่าน
เพราะฉะนั้น
ที่ถวายแล้วก็ไปกราบท่านได้
หนึ่งสิ่งที่เขาคงจะอยากต้องการจากลูกแบงค์ว่าน่าจะเป็นกำลังใจ
นะครับที่บนหิ้งนะครับหรือรูปของท่าน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำให้ได้ก็คงเป็นกำลังใจมากๆครับเรื่องอื่นคงจะ
นะครับผมจะทำเป็นประจำทุกปี นี่คือ ความรักและความ
เสริมนิดๆหน่อย